สวัสดีค่ะ ตั๊กก้าพาไปวันนี้จะพามาชมความคืบหน้างานก่อสร้างโครงการนาก้าวิลเลจค่ะ นาก้าวิลเลจทาวน์โฮมมิติใหม่บ้านใหญ่ถนนกว้าง วันนี้จะพาไปชมกันค่ะ ว่าสำหรับทาวน์โฮมที่จะพร้อมเข้าอยู่สิงหาคมนี้มีความพร้อมไปถึงขั้นไหนแล้ว ทาวน์โฮมก่ออิฐแดงทั้งหลังนะคะ แล้วก็ถนนกว้างมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้มุมเดิมกับเมื่อ อี พี ที่สี่เลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยจ้า นี่สร้างแล้วนะคะ ถนนโครงการกว้าง สิบ เมตร ก่ออิฐแดงทั้งหลังค่ะ เดี๋ยวมีหลังที่เริ่มฉาบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันไป ขออภัยในความมืดนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้ว บ้านหลังนี้ฉาบแล้วนะคะ แล้วก็พาไปดูนี่เลย ไฮไลท์ความสวยงาม อ๋อ เดินเข้ามาด้านในค่ะ ห้องโถงนะคะ โปร่งโล่งมาก แล้วก็ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ฝ้าชั้นบนนะคะ ฝ้าข้างบนเห็นไหมคะ ไม่ใช่ชั้นบน จะมีฝ้าหลุมนะคะ ขึ้นไปอีก สิบ เซนนะคะ ในส่วนของโซนห้องรับแขกนะคะ ก็จะเป็นความสูง สองเมตรแปดสิบ แล้วก็ด้านในค่ะ ที่จะทำเป็นครัวได้นะคะ ก็ความสูงจะอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบ ค่ะ ลูกค้าจะทำเป็นครัวเย็นในบ้านนะคะ หรือว่าครัวร้อนที่ต่อเติมหลังบ้านได้เลยจ้า อันนี้ตอนที่เรามาเย็นแล้วนะคะ มืดนิดหน่อย ตริงตริง เดี๋ยวตรงบันไดตรงนี้จะมีราวจับนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ นี่พอขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จะมี จะเจอ ผนังค่ะ แล้วเราก็ขึ้นมา นี่จะเป็นห้องนอนใหญ่ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนปรับพื้นนะคะ บรรยากาศ ประมาณนี้ ขอย้ายมุมสักหน่อย ตริง อันนี้จะเป็นถ่ายจากระเบียงค่ะ ว้าว แพลนไปก็จะผ่านห้องน้ำ ประตู แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นบริเวณหัวเตียง มีหน้าต่างบานกระทุ้งค่ะ แล้วก็หน้าต่างบานใหญ่หนึ่งบาน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสองห้องนอนด้านหลังนะคะ จะมีห้องนอนหนึ่งที่ มีระยะออกมาเพิ่มเติม ทำให้ห้องดูกว้างขึ้น ว้าว ตอนนี้กำลัง ปรับพื้นอยู่ค่ะ แล้วก็อีกห้องนอนนึงก็จะเป็นห้องนี้ ตอนนี้เราอยู่บ้านที่หันหน้าทาง ทิศเหนือนะคะ เพราะฉะนั้นห้องด้านหลังเนี่ยก็จะอยู่ที่ใต้ ห้องก็จะสว่างช่วงตอนเย็น และวิวด้านหลังของโครงการนะคะ ก็จะติดกับ สวนสาธารณะในอนาคตนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มปรับพื้นที่กันแล้วค่ะ รับรองว่าเทควิวสวยงามมาก บ้านโซนนั้นเลยค่ะ โซนที่ กำลัง คืนชั้นสองอยู่นะคะ ก็จะเห็นวิวสวยงาม เป็นแปลงที่มีพื้นที่เกินทั้งหมดค่ะ ทั้งบล็อกเลย อันนี้เดินอยู่ถนนทางเข้าโครงการค่ะ บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้ สบายๆ โครงการยังมีแปลงสวยๆให้เลือกเยอะอยู่นะคะ ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมนะคะ ที่หน้ากว้างจอดรถได้สองคัน แล้วก็ถนนรอบโครงการกว้างขวางนะคะ รวมถึงจำนวนหลังก็มีเพียงแค่ ห้าสิบสี่ ทาวน์โฮมแค่นั้นเองค่ะ ไม่แออัดนะคะ บรรยากาศแบบทาวน์โฮมมิติใหม่นะคะ ก็รับไว้พิจารณาด้วยนะคะ กับโครงการนาก้าวิลเลจสุขุมวิทบางแสนค่ะ นาก้าวิลเลจนะคะ จะเข้าอยู่ได้ช่วงเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาทาวน์โฮมน่าอยู่นะคะ บนทำเลดีๆ โซนบางแสนนะคะ แนะนำโครงการของเราเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตักจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ว่าโครงการอยู่ตรงไหนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ของตั๊กด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ว่าคราวหน้าตั๊กก้าพาไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย